เครือข่ายอนาคตไทยโดยสำนักปลัดนายกรัฐมนตรี กรมประชาสัมพันธ์ สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร สภาหอการค้าไทย และมูลนิธิมั่นพัฒนา ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายกว่า แปดสิบห้า องค์กร ได้จัดโครงการ Thailand Campaign ภายใต้ชื่อว่าอย่าให้ใครว่าไทย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนไทยในชาติ ปรับเปลี่ยนทัศนคติ ลดเลิกพฤติกรรมที่ไม่ดี ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ประเทศพัฒนาต่อไป โดยมุ่งส่งเสริมให้ทัศนคติ และพฤติกรรมเชิงบวกใน สี่ มิติ คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ภายใต้สี่แกนหลักคือ อย่าให้ใครว่าไทยฟุ้งเฟ้อ อย่าให้ใครว่าไทยขี้โกง อย่าให้ใครว่าไทยไร้สติ และอย่าให้ใครว่าไทยมักง่าย โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ลานกิจกรรมสยามสแควร์วัน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นช่วงสร้างพฤติกรรมซึ่งมีสโลแกนว่ามีวินัยกับการเพียร เพื่อสร้างการรับรู้และการเรียนรู้ไม่ฟุ้งเฟ้อ ซึ่งภายในงานมีการเสวนาและกิจกรรมต่างๆ ที่มุ่งเน้นการเผยแพร่ค่านิยมไม่ฟุ้งเฟ้อ และการนำเสนอแนวคิดในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมถึงการประชาสัมพันธ์
สำหรับการกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาคต่อเนื่องอย่าให้ใครว่าไทยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยได้เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วนะคะครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการที่เรา kick off สำหรับกิจกรรมที่เรากำลังจะเริ่มออกต่างจังหวัดนะคะโดยที่เราเนี่ยจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับอย่าให้ใครว่าไทยฟุ้งเฟ้อนะคะแล้วก็จากที่แรกเนี่ยก็คือที่สยามสแควร์วันนี้นะคะ
ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวจะเริ่มที่กรุงเทพมหานครเป็นที่แรก หลังจากนั้นจะมีการขยายไปยังพื้นที่จังหวัดต่างๆ อาทิสุราษฎร์ธานี จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครราชสีมา ชลบุรี และจังหวัดนครปฐม เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเยาวชน